สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์ดรวศินทร์พิพัฒนฉัตรนะครับ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นกรรมการสภาการสาธารณสุขชุมชน นะครับ ทีมสานต่อเบอร์1ถึง12 วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตมาแนะนำตัวผู้สมัคร ลงเลือกตั้งนะครับ กรรมการสาธารณสุขจากทีมของพวกเรานะครับ โดยหัวหน้าทีมนะครับ เราได้แก่ท่านอาจารย์ธนัญชัยวรรณสุขนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติท่านมาช่วยเล่านะครับในเรื่องของทิศทางและนโยบายนะครับ ตลอดจนการขับเคลื่อนในนโยบายของทีมสานต่อของพวกเราครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ธนัญชัยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมธนัญชัยวรรณสุขหัวหน้าทีมสานต่อนะครับและผู้สมัครรับการเลือกตั้งกรรมการสภาการสาธารณสุขชุมชน วาระที่ 3 รวมทั้งหมด 12 คนนะครับหมายเลข1ถึง12นะครับซึ่งผมต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกไพศาลบางชวดและ ทีมผู้บริหารรวมทั้งเครือข่ายทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับผมเป็นอย่างสูง ในการที่จะเข้ามาเป็นผู้นำทีมสานต่อโดยที่ เป็นการรับไม้ต่อนะฮะสานต่อภารกิจสภาให้เป็นไปตามหลักการและเจตนารมณ์ของกฎหมายนะโดยมุ่งเป้าให้ความสำคัญนะครับในการดูแลสมาชิกทุกท่านทุกที่ทุกเวลาและตอบโจทย์การพลิกโฉมวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน สู่มาตรฐานสากลในวาระที่ 3 ปี 2567 ถึง 2570 นี้จึงได้วางนโยบายไว้ 10 ด้าน นะครับเพื่อที่จะดูแลสมาชิกทุกท่านให้ความไว้วางใจ ทีมสานต่อนะครับเลือกผู้สมัคร หมายเลข1ถึง12 ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นกรรมการสภาการสาธารณสุขชุมชนวาระที่ 3 ทีมสานต่อเรามีความพร้อมที่จะทำงานได้ตามภารกิจสภาทันทีโดยผมขออนุญาต ให้ผู้สมัครอีก 11 ท่าน ได้กล่าวถึงนโยบาย 10 ด้านที่จะพลิกโฉมวิชาชีพการสาธารณสุข ชุมชนสู่มาตรฐานสากลต่อไปครับ